นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดสระบุรีเพื่อส่งมอบวัคซีนป้องกันไวรัสลัมปีสกินให้กับประธานชุมนุมสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กเพื่อจัดสรรให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมที่อยู่ในพื้นที่ส่งเสริมของอสคโดยมีนายแมนรัตน์รัตนสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายวิสิตศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นายชาญชัยจุลโลบลปศุสัตว์จังหวัดสระบุรีและนายสุรักษ์นามตะประธานกรรมการชุมนุมสหกรณ์นมไทยเดนมาร์กจำกัดนายสุชาติจริยาเลิศศักดิ์รองผู้อำนวยการทำการแทนผู้อำนวยการอสคผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดสระบุรีตลอดจนเกษตรกรและผู้นำภาคประชาชนเข้าร่วมงานและให้การต้อนรับที่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเลี้ยงโคนมฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสคอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีโดยนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวภายหลังเป็นประธานพิธีส่งมอบวัคซีนป้องกันโรคลัมปีสกินว่าตามที่ประเทศไทยได้พบการระบาดของโรคลัมปีสกินในโคกระบือในช่วงปลายเดือนมีนาคม 2564 ซึ่งเป็นโรคที่เกิดเฉพาะในโคกระบือและไม่เป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์สู่คนการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมที่ผ่านมาได้มีการมอบเวชภัณฑ์ยาฆ่าแมลงพร้อมถังฉีดพ่นให้กับสหกรณ์นมไทยเดนมาร์กในพื้นที่ภาคกลางจำนวน 15 สหกรณ์ดังนั้นเพื่อให้การป้องกันโรคที่รวดเร็วมีประสิทธิภาพและเพื่อความยั่งยืนในการควบคุมโรคจึงได้จัดหาวัคซีนป้องกันโรคลัมปีสกินให้กับชุมนุมสหกรณ์นมไทยเดนมาร์กจำกัดเพื่อนำไปจัดสรรให้กับสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมที่อยู่ในพื้นที่ส่งเสริมของอสคอย่างทั่วถึงซึ่งในครั้งนี้มีจำนวน 20,000 โดสเพื่อนำไปฉีดสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่โคนมและหยุดการแพร่ระบาดของโรคลัมปีสกินในโคนมแบบยั่งยืนต่อไป
ว่า โค ของประเทศไทยเป็นสิ่งที่
มา 50,000 โดส เนื่องจากโครงการเป็นที่ทราบดีว่าประเทศไทยเรามีหลากหลายอาชีพ แล้วก็อาชีพโคนมเป็นอาชีพที่พระราชทาน และเป็นอาชีพที่ไม่ได้สร้างความยุ่งยากให้กับพี่น้องเกษตรกร สามารถที่จะเลี้ยงโคนม แล้วก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้มากมาย ถือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะดูว่าโคนมก็คืออาชีพของการเสริม แต่ตอนนี้โคนมกลายเป็นอาชีพหลักของเกษตรกรของประเทศไทยแล้วค่ะ